สวัสดีเพื่อน FC โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับ หลังจากที่แอดตระเวนไปนะครับ อีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ แล้วก็แวะไปหาคุณมินตราเนาะ งวดที่แล้วที่แกฝันว่ารถหายนะก็ปรากฏว่า มันไปออกเลขกุญแจเนาะ ทะเบียนแก 650 เนาะ 9650 แต่เลขกุญแจแก 67 นะครับ แกบอกโอ้เสียดายนะครับ ขออภัยนะครับที่ข้อมูลไม่ครบถ้วนนะครับ ก็ไปได้ข่าวจากที่นู่นนะครับว่าคุณยายเงฝันนะครับ แล้วเมื่อวานก็เพื่อน FC ถามอายุของพ่อแม่น้องใบเฟิร์นนะครับ ก็ปรากฏว่าอายุแก 71 เนาะแอดไปถามมานะครับ มาบอกเลข 17 แต่คนบอกอายุที่เสียชีวิตอายุ 71 นะครับ ยังไงก็ฝากเพลงนะครับ ฟังไว้เพลินๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพบคุณยายเงกันนะครับ ว่าแกฝันว่าอะไรนะครับ สวัสดีคุณยายเงจ้า
สวัสดีจ้า
โอ้ยยังไงเนาะวันนี้แอดไปนู่นแหละ
<laughs>
คนที่นู่นก็บอกว่าคุณยายฝันดีเนาะ
จ้า
มีประเด็นน่าสนใจยังไงเนาะหลายงวดแล้วไม่ฝันเลยเหรอ
ฝันแต่ไม่ออก
อ๋อไม่เข้าใช่ไหม
ไม่ข่าว
แต่งวดนี้ได้ข่าวว่าฝันแล้วมันมีประเด็นน่าสนใจเนาะ
จ้า
ยังไงคะคุณยายเงเล่าเลยจ้ะ
บ้านร้าง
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 อ๋อ
มีคนมาแต่งงาน
คือมีฝันว่าได้ไปบ้านหลังหนึ่ง
จ้า
ซึ่งเป็นบ้านร้าง
เป็นบ้านร้างมันมีคนอยู่ แต่งบ้านร้าง
ไอคนที่แต่งรู้จักไหม
รู้
อ๋อเขาเป็นใครเนาะเล่าให้ฟัง รายละเอียดนิดนึง
ก็
อ๋อ
เลย ผู้ชายเป็นผู้ชาย
อ๋อเป็นผู้ชายแต่งงาน
จ้า คนเยอะ คนเต็มบ้านเลย อยู่ต่ำไปหุงข้าว
อ๋อ
พวกคนแก่กินข้าวกระดังแก้ว
อ๋อคือคนเยอะว่างั้นเถอะเนาะ
<laughs> จ้า คนเยอะ
น่าเล่าว่าจ้ะ แล้วในนั้นเห็นอะไรบ้างจ๊ะในฝันนะ แล้ว คนที่มาในงานนั้นคือไงเจ้าของบ้านเก่าเขาใช่ไหม
จ้า
อ๋อคือเป็นเจ้าของเดิมเขา
เจ้าก็เดิม
แต่ตอนนี้เขาไปไหนแล้วไม่รู้
ไปกรุงเทพ
อ๋อไป ทำงานแต่ก็คือไม่มีคนอยู่เนาะ
จ้า มีคนอยู่
อ๋อ คือปกติเข้ามาเขาอยู่ไหมบ้านหลังนี้หรือไม่มีคนอยู่แล้ว
มันมีคนอยู่
อ๋อไม่มีคนอยู่แล้ว
จ้า
อ๋อก็เลยปล่อยทิ้งร้างไป
จ้า
ก็คือมีคนมาแต่งที่นี่เยอะว่างั้นเถอะ
จ้า
ไปถามเขาบอกบ้านเลขที่อะไรคุณยาย
รายเลขที่38
อะไรนะจ๊ะดังๆหน่อย
38
อ๋อเลขที่38 ก็น่าจะแค่นี้เนาะความฝันเนาะ
จ้า
สรุปก็คือว่าบ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่นานแล้ว
จ้า
อยู่ดีก็ฝันว่ามีงานแต่งในบ้านหลังนี้
ก็
ไม่มีคนอยู่จนเป็นบ้านร้างมัน
ไม่มีคน บ้านร้าง
ก็แปลกดีเนาะ
ได้ย้ายตัวน้อย
อ๋อขยายไปอยู่ที่อื่นหมด อ๋อ เอาละครับเพื่อน FC เนาะบางทีก็ต้อง
จ้า
ช่วยแปลเนาะเพราะว่า อย่างนี้เมื่อกี้ก็นั่งนานไม่ได้เนาะแกก็จะล้มนะฮะแกเป็นผู้ป่วยเนาะ
เรารู้แล้วไม่มีแรง
ไม่มีแรงเนาะ ย้ำบ้านเลขที่อีกครั้งหนึ่งครับจะไม่รบกวนแล้ว
38
บ้านเลขที่38เนาะ
38
ก็ถือว่า เลขสวยนะครับเพื่อน FC เอาละครับเพื่อไม่เป็นการรบกวนคุณยายเงเนาะ
ไอ้จูเกินเรา
ฮะขอให้ข้าวเนาะ จ้าวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณยายเงนะครับที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญนะครับ
จ้า
ยังไงเพื่อน FC ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับ ว่าจะไปตรงกับที่ไหนอย่างไรนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามนะครับ ยังไงก็ขอให้ฝันเข้าแล้วกันเนาะฝันเห็นบ้านร้าง วันนี้ขอบคุณคุณยายเงมากนะครับสวัสดีครับ
จ้าจ้า โชคดีเด้อโชคดี
จ้า